เดี๋ยวนะ ได้ข่าวว่าคนนี้อุปกรณ์เยอะใช่ไหมไปญี่ปุ่นมานี่
ใช่
ตอนนั้นซื้ออะไรมานะซื้ออะไรมาจาก
เฟรม
ก็ที่ซื้อมาฝากเฟรมไง
ญี่ปุ่น คืออะไรอ่ะ
กระป๋องน่ะ
ฮะ ก็ไม่เอามาให้เลย
ให้แล้ว
กระป๋องเหรอ อ๋อที่บอกฝากพี่เต๋าด้วย
เอาเฮ้ยไปไหนแล้ว
ไปไหนพี่
ไปไหน
อะไร
ซื้อมาฝากเหมือนกัน
ฮะ
ซื้อมาฝากเหมือนกัน
ซื้ออะไรฝาก
กระป๋องไง
อุ้ย กระป๋องอะไรอ่ะ
น้ำอัดลมอ่ะที่มันกระป๋องเล็กๆ
อ๋อ
อ๋อแล้วใส่ถุงกลับมาด้วยใช่ไหม
ใส่กลับมา
เฟรมเว้ย
โอ้ย
แล้วนี่ถือ
แล้วนี่อะไรเนี่ยแล้วทำไมต้อง
มาเล่นเกมใช่ไหม
ก็บอกว่าจะอุปกรณ์มาเล่นเกม
เล่นเกมแชร์บอลเหรอ
ผมอยากบอกว่านะฮะผมเล่นเกมทีไรไม่เคยแพ้นะฮะ
โอ้โห
แล้วเกมนี้มันเล่นยังไงอ่ะ
พี่ไม่ได้ให้น้องเล่น
อ้าว
อ้าว อ้าว
ไม่ได้คุณเล่นด้วย
อ้าว
อ้าว
แล้ว
แล้วมันทำไม
มาทำไม
เอามาให้ท่านผู้ชมเล่น
เอาเหรอ
ให้ท่านผู้ชมเล่นใช่ไหม
ใช่
ครับ
งั้น อธิบายกติกาไปแล้วกัน
เดี๋ยว
ขอไปเปลี่ยนชุดกันแป๊บนึง
เห็นแต่งตัวหล่อมาคนเดียวเลย ใส่อะไรเนี่ยเข็มขัดใหญ่มากเลย
มันเป็นเข็มขัด เคยดูมวยปั้มไหม
อ๋อ
มวยปั้มอ่ะ
ที่เวลาได้แชมป์อ่ะ
ใช่
ยกไม่ขึ้น
ว่าไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าอธิบายกติกาไปนะ
ได้ครับ
โอเคโอเคเฟรม
ไปสิ
ครับ
มาดิ
เปลี่ยน
เดี๋ยวผมเห็นคนคนหนึ่งเขาอยู่หลังเวทีนานแล้วอ่ะผมอยากเจอเขาอ่ะ คนที่พี่คชาจะเรียกขึ้นมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะผิดคิว
ผมอยากเจอเขาอ่ะ โอเค
โอเค
อะไรนะเฟรมว่าอะไรนะ
ขอเจอเขาก่อนอยากเจอเขา
อยากเจอก่อนใช่ไหม
ใช่
งั้น โอเคพี่ยอมผิดคิวให้ก็ได้ นะ ก็วันนี้เนี่ยก็มีพิธีกรมาอีกหนึ่งคน ชื่อคอนเสิร์ตก็บอกอยู่แล้วว่ากรุงศรี present โคตรหล่อคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นพิธีกรที่เลือกมาผมบอกเลยผมคัดหน้าตามา หล่อมากหล่อเวอร์
ใครครับใครครับ ใครนะครับ
หลายเสียงเหลือเกิน
ฝาแฝดกับคชาใช่ไหมครับ ใครวะ
ก็ ขอเชิญตัวพิธีกรขึ้นมาเลยแล้วกันนะฮะ
ไหนอยู่ไหนเอ่ยขอซาวหน่อยครับขอซาวเปิดตัวหน่อยฮะ รอ
โอ้โห เดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่ไหนอะ
ไม่สิ
แล้วเสื้อล่องหนได้ยังไงเนี่ย
พี่
ทำไมเสื้อมันล่องหนอ่ะ
ทีมงานครับ
เสื้อล่องหนว่ะ
ฮัลโหลใหม่ฮัลโหลใหม่
เสื้อล่องหนว่ะเฮ้ย
ให้เกียรติเสื้อผ้าพี่ด้วย
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่
ฮะ
อันนี้กรุงศรี present โคตรหล่อคอนเสิร์ต
อันนี้
คุณพูดเอาพูดเอาผมยังขายของเรื่องพี่โรสไม่จบเลย
อ๋อให้คุณขายของเหมือนพี่โรสอ่ะ
ครับผมแหมมันก็เป็นซะอย่างนี้ไงพอมาพูดอีกทีมันก็ไม่ได้แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่โรสเพราะว่าพี่โรสเนี่ยเคยบริจาคตุ๊กตาหมีให้กับโครงการกรุงศรี Simple to Share ด้วยนะครับ
อ๋อ
แบบที่เราไปทำอ่ะ
ดีงามพี่ขึ้นมาพี่ยังไม่ได้พูดอะไรที่มันมีสาระสักประโยคเลย ขอบคุณพระชาที่มันดูดีมากเลย
ดีที่พี่รู้ตัวนะ
คชาคิดจะเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพี่ใช่ไหม พี่น่ะคชาตะกี้พี่บอกว่าพี่เป็น
มา พร้อมแล้ว
ตะกี้พี่เป็น VIP member พูดเลย
โอ้ย
ไหนใคร follow อุ้ยตายพูดไปน้ำลายกระเด็นเอา ใคร follow ทวิตเตอร์กินบ้างไหมจ๊ะพี่จ๋า ใครที่ไม่ follow ไป follow ซะนะจ๊ะเพราะว่า พูดถึงว่าตั้งแต่สมัยคชาอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ดูอุ้ยอันนี้ฝาแฝดนะแต่ว่านอกจากฝาแฝดเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันมีความหลายอย่างที่น่าติดตามถูกไหมฮะ พี่รู้สึกเสียดายที่ใน moment สมัยพี่อยู่ในบ้าน AF7 พี่ไม่เคย ลูบหัวเกาคาง อ่าฮะ แล้วเวลารุ่นกินพูดน้ำลายกระเด็นตลอดแล้วต้องปรับตัว เวลารุ่นกินอย่างนี้นะฮะจะเข้านอนกันปกติพวกพี่ก็คุมโปงนอน อย่า แต่รุ่นนี้ยังไงฮะ เชื่อไหมคชา พี่นั่งดูกับน้ำแข็งนะฮะ แล้วก็คิดว่าไอ้แข็งมึงพลาดแล้วล่ะ
เฮ้ย ข้างล่างเว้ยเฮ้ยสู้ไม่ได้จริงๆแล้วเว้ยรีบขึ้นมาเว้ยเฮ้ย
ที่สำคัญหลังจากออกมาหลังจากจบบ้านอะไรกี้ยังติดตามอยู่ตลอดโดยเฉพาะเพลงล่าสุดของกระชาคือดีคือเพลงอะไรนะ
อ่ะ ครับ ไม่ถูกนะเว้ย
มุกจำได้แล้ว
โอ้โหมุกซะเป็นตัวเลยอ่ะ
ให้ฉันทนเหงาดีกว่าตาย พี่เปิดฟังทุกคืนฟินมาก อ่ะ เดี๋ยวจะเงียบบ้างถ้าใช่อยากพูดอะไรพูด
อธิบายกติกาเล่นเกมกันนะครับ
อ่ะโอเคนะฮะเราจะมาเข้าเรื่องเล่นเกมกันแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะจัดให้เป็นระยะระยะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อะไรนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอบแล้วคิวจริงๆคิวจริง อ่ะโอเค
ล้อเล่นล้อเล่น
เราเลย อย่างเงี้ยมุมนี้มาทางพี่อะพี่ไม่ใจอ่อนหรอกไปฝั่งนู้นเถอะ
น้องต้องถอดแว่น
อ่ะน้องต้องถอดแว่นนะลูกนะ อ๋อหนูถอดแล้ว ทุกคนนะฮะใส่ที่คาดพร้อมกันนะฮะทั้ง6คนเลยนะฮะศิลปินใส่ให้ศิลปินใส่ให้ศิลปินใส่ให้เขาสิใส่ให้เขาใส่ให้เขา
เริ่มใส่เลยนะฮะ
เขาบอกใส่ได้เขาใส่
อย่าเราเปิดช่วงโอกาสให้คุณใส่
ไม่เป็นไรครับ
ได้ เวลาจะใส่เต่าต้องแบบว่าอ้อมแบบว่าอย่างนี้นะ
น้องก็กลัวนะพี่นะ
ระหว่างพี่กับเต่าใครหน้าดีกว่ากันลูก
เดี๋ยวอันนี้เราอ๋อเราต้องปิดตาเราก็ลืม
อ่ะ อะไรพี่อะไรกัน อ่ะเฟรมปิดตาพี่เขาหน่อย ครบแล้วนะฮะ
ได้ยังไงครับ
เรา อะไรนะเราจะมีเวลาให้คุณ1 นาทีนะจ๊ะระหว่างนี้เดี๋ยวขอให้มิวสิกนอนกันหมดแล้วนะฮะ
นี่คือตะกร้านะครับ
นี่ตะกร้าตรงนี้นะฮะตะกร้าอยู่นี่
อย่าพึ่งนะฮะใจเย็นๆนะครับ
นะฮะเราจะมีเวลาให้คุณ1 นาทีเอ๊ะพี่จิ้มไม่เป็น iPhone พี่อัปเดต iOS มาใหม่ เขาเปิดยังไง เอา alarm แปลว่าอะไรนาฬิกาปลุกไม่ใช่ stop โอเค stopwatch นะฮะ เต่าพร้อมไหมฮะเต่าครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะ
ระวังหัวชนกันอีกนะครับ ค่อย
3 2เริ่มจับเวลาฮะอย่างกับพี่จ๋า ใส่เลยใส่เลยศิลปินห้ามช่วยนะฮะยืนนิ่งๆนะฮะคลำมาเลยอันนี้ทำเลยบีบคำคำบีบคำคำอย่างนี้ ใส่ให้ถูกนะใส่ให้ถูกนะ กางเกงใส่กางเกงนะอย่ามาสวมหัวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฟรมดีอะไรที่หมดแล้วเหรอล่วงของล่วงไม่ได้ ไม่ได้นะฮะของล่วงไม่ได้นะฮะ นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่ะใกล้หมดเวลา10 9 8 7ช่วยนับ6 5 4 2 1หมดเวลา อ่ะ นะ หยุดหยุดหยุดห้ามขยับนะศิลปินห้ามขยับ คชา มาในคอนเทปต์ท้าวศรีสุดาจันทร์นะฮะ อันนี้มาจากเรื่องไอ้ฟักเป็นอีสม
เบาๆนะ
อะไรนะ
ขยับหัวไม่ได้เดี๋ยว ร่วง
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาตรวจนับคะแนนในแต่ละคนส่วนเต๋าก็ดีงาม
รีบรีบนับเร็วพี่อยากเอาออก
โอเคอ่ะเริ่มนับจากใครดีก่อน
ผม
ไอ้เฟรมอ่ะขโมยหมวกผมไปด้วย
เฟรมขยับมา
ครับ ครับ
เฟรมอยากนับก่อนใช่ไหม
ครับ
เราจะนับไปทีละชิ้นนะฮะ
โอเค